เรามาลองชิมจานแรกนะคะ
ค่ะ
คือสปาเกตตี้ผัดขี้เมาค่ะ
ค่ะ
เราลองชิมดูนะคะ
ค่ะ มันค่ะ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
ดูเหมือนจะเผ็ดนะคะ เพราะว่าพริกเยอะมาก
เดี๋ยวนะคะ มันหมุนไม่ได้ค่ะ
หมุนไม่ได้ใช้
ดูเหมือนจะเผ็ดนะครับว่าคนกินปากไปแล้ว
ช้อน ดูดู
ยังไม่กินค่ะปากคือมันเป็นอยู่แล้วอะค่ะ
<laughs> ค่ะลองดูลองดูค่ะลองดู
ตึงตึงตึง
เผ็ดไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ เหมือนขึ้นสวรรค์เลยค่ะ
เอาจริงเหรอคะงั้น
อร่อยจริงๆค่ะ
ดิฉันขอชิมนี่แล้วกันนะคะ สปาเกตตี้ซอส
อ๋อไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอคะ แค่ชิมอะค่ะ แค่ชิมอะ
<laughs>
<laughs> แค่ชิมอะค่ะ ชิมเยอะได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เปลือง
เอาเปลืองเหรอคะ นี่นะคะ ดูหน้าตามา
ดูวิธีการกินก่อน
อย่าซูมนะคะ เดี๋ยวเห็นซูม
<laughs> ดูครับดู
ยัน
เร็ว อือหือ
อร่อยมากค่ะ อร่อย อร่อย
นักเก็ตอร่อยมากค่ะ
อ้าว
อร่อย
<laughs> เปลี่ยน
อร่อยจริงๆค่ะ
อ่า
เกี๊ยวอะค่ะ เกี๊ยวเกี๊ยว
เกี๊ยวเกี๊ยว
เกี๊ยวเราต้องใช้มือค่ะ
ใช้มือค่ะ
ใช้มือแล้วก็จิ้มเลยค่ะ จิ้มเลย
How to eat เคี้ยวอย่างถูกวิธี จิ้มจิ้มจิ้ม
<laughs> จิ้มค่ะ จิ้ม
จิ้มนิดนึงพอเป็นประมาณ
น้ำจิ้ม แน่น ค่ะ น้ำเสยน้ำจิ้มอร่อยมาก
แล้วก็ใช้ปากเล็กๆของคุณกัดลงไปเพื่อให้ได้
จิ้ม
รับรสกลิ่นของชีสนะคะ
ดู
ใช่ค่ะ น่าเกลียด อร่อยไหมคะ
เวอร์เวอร์เวอร์
น้ำจิ้มมันอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
Wonderful
Yeah, I think so.
bread bread อร่อยมากค่ะ
มันเป็นรายการภาษาอังกฤษได้ไหม
<laughs> นี่ค่ะ
โอเค
เรากินน้ำชาเย็นก่อน
ดูท่าจับเขาแล้วครับเมื่อกี้
Yummy yummy
โอเค
ดิฉันแนะนำร้านนี้ค่ะ รับรองว่าแซ่บอร่อยแน่นอนค่ะ
ไม่ทราบว่าเทปหน้าเราจะไปชิมกันที่ร้านไหนกัน
ที่ไหนดีคะ
แมคโดนัลล์ค่ะ
อ๋อมันต้องไปชิมด้วยเหรอ
ได้ค่ะ แมคโดนัลล์ค่ะ
แมคโดนัลล์ตอนนี้เฟรนช์ฟรายลด 50% ค่ะ
ใช
รีบๆไปกินซะนะคะ
่ค่ะ
อันนี้ได้ค่าโฆษณาไหม
ใช่ค่ะคุ้มค่ะคุ้มคุ้ม
ไม่ได้ค่ะ คือเราอยากแนะนำให้ทุกคนได้กิน
ใช
อ๋อ
ของ
่
โอเคโอเค
คุ้มและอร่อยค่ะ
โอเค วันนี้งั้นเราต้องขอลาก่อนดีกว่า
ขอลาก่อนนะคะ
ขอลาไปกินก่อนนะคะ
ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ